แป๊บนึงนะ ใส่หน้ากากด้วย นี่
สีขาว ผมยังไม่เปลี่ยนสีเลย คิดไม่ออก เปลี่ยนตรงสีดำแหละถ้าผมเปลี่ยน
หนึ่งกว่าจะเวลร้อย เพื่อนก็ไปร้อยยี่แล้ว
หน้าล็อบบี้ผมเป็นชุดแดงอีกแล้ว สีไม่ชอบ ชุบ อาร์ พี มันชอบ error
ใช่
เหลือ
ตั้งแต่เซตแรกๆแล้วครับ สี ได้
Welcome to P U B G Mobile.
ตอนแรก อันนี้สีกลับมาแล้ว
อืมแต่หน้าล็อบบี้อ่ะเป็นสี
Let's head to
แดง
Hold House.
Let's fight together.
ตัวสีดำมันไม่ดำสนิทอ่ะผมปรับเป็นดำแล้วมันไม่ยอมดำ มันอมแดง
ไม่ตกนะวะ
มันสีน้ำกระเจี๊ยบเลยอ่ะ
เครือข่ายไม่ว่าง
เอ๊ะ
สีผมมันสีผมมันเหมือน
คาถาตีสามครั้งใช่ไหมฮะแชมป์
สองครับ
สองไหม
สอง เผื่อเจอบอทผมฟาด
We will be taking off soon. Be prepared.
ขาวแดงดำ
Let's head to here.
อืมเพิ่งมาลงเมืองนี้นะ เออ เราไม่มาเรียนนี้เลยวะ หน้าเมืองมีบักกี้หลังเมืองมีรถสี่
โอเคครับ
เหมือนเจอบอทตรงบนเขาเนี่ยครับคุณเต้
Watch out!
จัดการเลยครับไกลมาก
อืมไม่ ฟาร์มเรื่อย
ไกลมาก
เรียนสองเจอสองสี่ไม่ได้เรียนสองสี่อีกแล้วสองหยิบสองสี่ไม่ได้เรียนสักเกม
เจอประชิดทั้งนั้นอะเมื่อกี้
เออ หัวจะปวด
ที่ผมยิงอัดควันมั่วเลย
เออเหมือนกันมองไม่เห็น
ยิงยิงจนแบบไม่ reload เลยนะเปลี่ยนปืนสับปืนเลย คิดว่ากำลังได้เปรียบอยู่
มีคนใช้ไหมจ๊ะ
โอเคพี่
ถ้าเล่นถ้าเมื่อกี้เล่นร้อยนัดโอ้ยมันเลยลาก
ในตู้นะ
I got supplies.
ยาว
อือฮึ มีคนเทสเนี่ยพี่
ได้เหรอโอเค
โอเคครับ
ผมโฟนนะ
I got supplies.
ว่าแล้วก็เล่นร้อยนัด
แค่ในเกมเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยหมวกน้ำนี่บดใส่เขากับหน้ากากหมานี่ด้วยวะ
อาจิ โอ้อยากได้อะหมู เปลี่ยนกลับมาใส่มัมมี่แล้ว
ผมปวดไปไม่สามร้อยกล่องได้มั้งพอจะได้
ใส่ หมวก โอ้
แต่ตอนนั้นมันสามร้อยหกสิบเองไง
ก็หลักก็หมื่นยูซีอยู่ดีครับก็แพงอยู่ดีอะ
ไม่ออกอะไรเลยแม่งชุดแดงออกไปลูกซ้ำสี่ห้าชุดได้มั้ง
แต่มัมมี่ไม่ออกใช่ไหม
แต่ว่า คัด
มันมีไม่ออก
ถ้า custom สิบ ยู ซี สิบแปด ยู ซี นี่แทบไม่ต้องหวังอะ ก็เปิดอยู่ดีอะ
ผมสุ่มไปหมดละไอ้ตัวรถตัวรถสุ่มกล่องทองไปหมดละ
ไอ้ห้าสิบ ยู ซี อะครับที่ว่าลด
อืมใช่ สุ่มกล่องทองไปหมดละ
อ๋อ
โอ้ติดติดติดไอ้เหี้ยติด
โยน
ผมรอของ custom ก่อน
เอาเหี้ยติด เอาไอ้เหี้ยติดโอ้เอา <laughs> เว้ย
ไม่ออกเดียวจะ
มันติดอีก
เตรียมกำระเบิดอ่ะ
เอาเอารถเอารถเอารถขึ้นรถเดี๋ยวกดขึ้นรถเอารถไปจอดใกล้เอารถไปจอด
เดี๋ยว
อ๋ออะไร
ใกล้แล้วขึ้นรถ
อ๋อนี่นี่นี่ได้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 
ติดคอนเทนเนอร์ใช่ไหม
ติดขอบติด
ไม่ไม่ติดหน้าต่างกระโดด
ได้ติดหน้า
วงกบ
พร้อมกันนะ
หน้าต่างครับเกิดพร้อมกัน
ติดวงกบ <laughs> มีตังค์เหลือไหม
ออกเกมเข้าใหม่ได้นะ
กระโดด
ไม่ไม่หายแล้วครับคุณเต้
ผมเคยระเบิด เคยระเบิดตัวตายปุ๊บกลับ
มีตังค์ไหม
กลับมาไม่ได้
ไม่ระเบิดให้มันคานหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ระเบิดให้มันคานแต่ว่ามันก็ติดแงกอยู่งั้นอะ
อืมไปพี่ เอาใครอยู่นี่วะเอาแจ็คไป
เก็บเสียง เอส อาร์ <laughs> แจ๊ยังไงอยากได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นทนายแล้ว
โยนนะโยนละ ก็ไม่ตั้งใจหาเจอ
เกมที่แล้วมีอยู่เก็บได้เหมือนกัน ไม่ได้ซื้อแต่ไม่มีโอกาสยิง ไม่มีสโคปไกลว่ะใครมี ใครมีตังค์เหลือมั้ง
นี่ที่ผมเหลือนี่เจ๊กเอามา ยี่สิบบาทเอา
ไกลสุด ไกลสุดคูณสอง
หมาป่าขอพังงานเลยเถอะวะ
ขึ้นไปดูกล่องข้างบนก่อนเผื่อมีคูณไกล
เลสโซนนั้นน่าจะมีคน
เอ้ยมีคนเปิดแล้วนะตรงเนี้ยใครมาเปิดป่ะ กล่องนี้กล่องเปิดแล้วนะ
ไม่นะ
ไม่
ตอนนี้กล่องเปิดแล้วกล่อง
ไม่รู้เรื่อง
ผมยังไม่ได้ไปนะ
งั้นแสดงว่ามันน่าจะลงบ้านเกิดเรา
ยังไม่ได้มา
ไอ้เหี้ยเกือบซื้อผิดเกือบไม่ได้
ปีมอขับคนสองเลยเหรอ
บ้านสามแยกก็เปิดประตูหมดแล้วนะ
ไม่เจอเลยวะก็ไม่เจอเลยวะ
อ้าวนี่ไง
ได้
เช็คเอาท์ไปนะครับ
อันนี้บอทนี่บอท วิ่งมาจากวิ่งมาจากห้องน้ำ
อ้าวซ้ำละ
เจ๊ไม่เอากระทะดีอะเมื่อกี้ กระทะ
เออลืมลืม
เออ
ผมมีกระทะอยู่เดี๋ยวเจอ
ลืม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 
ซ้ำ
ผมก็มีแต่ลืม
ผมไม่มีกระทะมา
จังหวะยิงปุ๊บเสียงปืนมันก้องหูเลยตอนนี้
Head toward this point.
บ้านนี้ก็เปิดประตูแล้วด้วย
เอ้ยกระทะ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 
โอเคเดี๋ยวกระทะฟาดให้
ตีติ
กระทะกระทะกระทะ
ใครยิง
ฟาดเขาให้เตะเตะเตะ
อย่าใจ อย่าเพิ่งใจสอนนะ
โอเคเรียบร้อยครับ
<laughs> บอกบอกอย่าเพิ่งใจสอนนะ
ยิงแล้ว
โอ้ย airdrop ลงนู่นว่ะนู่นริมน้ำนู่น
Marked a location.
ไอ้เหี้ยผมเล่นนี่ดีกว่า ผมไปเล่นหลังคาดีกว่าหลังคาบ้านซื้อของดีกว่า
ไม่ได้ยิงสักนัดเลย
โอเคครับ
จะเอี้ยวตัวทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยวิ่งดีชอบเอี้ยวตัวมั่งหยุดวิ่งมั่ง
ได้ข่าวกับหมวกหน้ากากมันไม่ให้นี่เข็มเลยนะ
อืม
หน้ากากมันไม่ให้นี่บอดนี่
ไม่ ไม่ไม่ไม่
โผล่โผล่มาจมูกโผล่ใช่ไหม
เออหน้ากากมัน อืม
เออปกติมันหายนะ
ไม่สุด
มืดตึ๊บเลยคราวนี้หัวไม่ง เอามายกมาประยุกต์ใช้กันได้
เฮ้ยก็เซเว่นว่ะ
เดี๋ยวมีเลสโซนของเขาลิส
ลายล
ไม่บอกคนเลยจะเมื่อย
กินผลไม้ก่อน
มันบอลอยู่ป่ะปะ
เมื่อไร
ไปไปไปด้วยไปด้วย
หลายตาเว้ย
ไปเอารถก่อน
ำมา
เดี๋ยวเอา buggy ไปคันมี buggy เขาเอา buggy ไปป่ะเอาเขา buggy ไปใช่ไหม
ป่าป่าป่าปักกิ่งอยู่
เอาไปเอาเอาเอาไปด้วยเอาไปด้วยไปด้วย
โอเคโอเค
ไหนคนมั่งอะนี่ไงยี่สิบแปดคนเลยไม่เจอเลยปะ
เยอะมาก อ่าข้างหลัง
บอดบอด
อืม
เดี๋ยวพอเรามาแม่งมาเป็นพรวนเลย อืม อะไรตกตกข้างหน้าวะ
Head toward this point.
มัน
ทีไม่ใช่ข้างหน้าในบ้านสามหลังอ่ะ
ตกบนหลังคา
เนี่ยมันยิงกันอยู่ไหนเนี่ย
วงเราครับผม เดาว่ามิดนะ หามุ
เหมือนกัน
อย่าหิวดีกว่า
เกมได้ยินเสียง
ดูจากเพลงเครื่องบินแล้วอะ
ได้ยินเสียง ผมไม่ได้ยิน
อืม
หิวแล้วไม่ดี
แต่การนี่สวยมากเลยคิวซี
โอ้เสียงดังมากเลยนะผมเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งอะ
เงียบ
เวลาเขายิงเสร็จแล้วเวลามันขึ้นเวลแปดได้ไหม moment เกียรติยศอะเสียงมันแบบแก้วแตกดังเพ่งเพ่งอยู่ในหูอะ ถ้าอยู่ใกล้ๆอะ
ไม่เคยเห็นของจริงนึกภาพไม่ออกเลย ยังไม่เคยเจอของจริงเลยแบบเลเวลแปดแบบ เอ เค หรือสกาของเจ๊กผมยังเคยเห็นอยู่แค่ว่าอ่าไอสายฟ้า
แม่งเอาอะไรดีวะ
ล้อกันเราก็ได้เปรียบเราอยู่เสาชุบ
ขึ้นที่สูงดีกว่า
ไม่มีใครมาชุบ
ผมดูเขาแผนอยู่นะ
ไม่แน่
รอดู อยากให้แบบขับมาทิ่มชุบอะเพราะว่าถ้ามันวิ่งมาเรามันไหวตัวทัน ขับมาถอยก็ไม่ได้แล้ว
โอ้
อยู่ตรงไหน
เงียบกริบเลยวะ
นอกวงแน่เลยผมไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็เซเว่น น่าจะไกลอยู่เหมือนกันผมว่าแคปเปล่าแคปการ์ดก็ส่องดูเท่าที่ดูก็ไม่เห็นนะเขาแคปการ์ดก็ไม่มี
ไกล น่าจะไกลอะถ้าอยู่ขอบวงอะผมว่าผมต้องได้ยินเสียงมั้ง สองร้อยเมตรต้องได้ยินเสียงถ้ายิง
ไอ้ไม่โซนมันก็โซนแคปการ์ดอะ
โอเค
อืม
นั่นไง
ได้ยินละนี่
เขาร้อยศพ
ท่าน
ร้อยศพ
ร้อยศพเหรอ
Marked a location.
นี่แต่มันก็มาเนี่ย
Marked a location.
นี่
เดี๋ยวดูดิหกวิวงไปไหนวะ
โอ้ไกล ไกลจัดครับ เดี๋ยวล่างเขาแล้วศพเนี่ย
อยู่ที่เราอีก
ในวงแล้ว
เข้าวงเหรอ เฮ้ยหลัง
หลังมาวะ
เอ้านั่นไงหลัง
หลังจากเท่าไหร่
หลังเขาเล็ก
เอ่อเขาลิสเขาลิส เขาลิสครับเขาลิส
เก็บรถก่อนแป๊บนึง
ยิง ยิงใครไม่รู้ ยู เอ็ม พี อ้าว เกมระวัง เอ้ยแชมป์ระวัง นี่ไง
มันซื้อของวะ
สวยครับ
จำนะฮะ
สวยครับแชมป์
ผมยิงเขาแล้วศพนอกวะ
เรายึดตรงที่เดียวไม่เปรียบ
ไม่อยากเล่นบ้านนี้ว่ะอยากขึ้นหลังคาบ้านนี้จังเลยเว้ย
ไม่ได้วะ
Watch out!
เหี้ยตาลายแม่ง ตรงนู้นมีสโมก
Marked a location.
โอ้เจอเจอตัวหนึ่งละ
น็อกไปแล้วมั้ง
สวยครับ
วิ่งเข้าวงอยู่ตรงนี้
Marked a location.
ขึ้นไปยิงด้วย
เยี่ยมบัก
แต่ที่แค่นี้ยังไม่หมดเลย
ขาขานี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
มองไม่เห็นวะ
อืมต้นไม้บัง
นกเฮียอะไรว่าซ้ำมาได้
ตรงนี้
Marked a location.
สวยครับแจ็ค
หน้าผมมีตัวหนึ่ง
สวย
รถไปทิ่มรถไปทิ่ม
มีพุทธ
Their vehicle is smoking!
อืมเรียบร้อยจอห์นวิก
ลืมซะ
ไอ้เฮีย
รอ
อึดจัด
เดี๋ยวผมไปเติมนะ เหลือสามตัวครับเหลือเหลือสามตัวเหลือสามตัว
น่าแจ็คอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในวงวะ
ตรงบ้านเลย
Marked a location.
ตรงบ้านแล้วก็เขาในตัวนึงนะ
Marked a location.
ผมดูบ้านได้ยิงซ้ายยิงเขาซ้ายผมแล้วกันเดี๋ยวผมดูขวาให้
โอ้ยแม่ง มันเดินเดินเข้าวงแล้ว มาดีเฮียมันจะเดินไปวงเหรอ
เนินไหนอะ
Marked a location.
ตรงนี้
Watch out!
นี่ตรงนี้มีนะ
ยิงผมอยู่ยิงผมอยู่
ไม่ต้องเข้าวงวะ
เอ้ยหลังมาว่ะ
ไว้ยัง
Watch out!
นี่นี่ฉันนี่ ทำหยาบไปนะ
เนินหนึ่งอะตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนวะ
ล็อกอยู่
เดี๋ยวผมถอยนะ
อืมถอยถอยเต้วิ่งรอ
ไม่ใช่อยู่ไหนวะบ้านอยู่ห้องน้ำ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 
เดินซ้ายเดินขวาเลย
เนินนี้เนินเนินนี้เนินนี้เนินนี้เนินม้าประมาณม้าเขียวเนี่ย
ฟ้าอยู่ล่างเนิน โอ้เช็คเสียง
ไม่มีระเบิดแล้ววะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวดูขวานะผมดูซ้าย
วงด วงดำมันก่อนอ่ะ เอาไม่ใช่นี่วะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้า
อ๋อเรียบร้อย
อ้าวเจ๊คปิงด้วย
เหมือนแจ็คมันหลุดว่ะ
คือไม่ไม่เออมันมันมันหลุดสัญญาณเน็ตมันตัดอะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
เออร้อย
เออไอ้เหี้ยมายม
สัญญาณเน็ตมันสัญญาณเน็ตมันตัดโคตรมึนเลยอะ
<laughs> แจ็ค
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วก็น็อก
ไอ้เหี้ยนี้แม่งผมอ้อมมาไกลเลยอ้อมขึ้นเขาเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวเดียว
ดีแล้วครับ
We're the best.
มายมยังไงที่อยู่ ที่อยู่ที่เขาลิส
โคตรมึนเลยเหี้ยมันคือสัญญาณเน็ต network ขัดข้องอะเหมือนคือสัญญาณ Wi-Fi ตัดอะ
จังหวะสำคัญนี่นะ ดันมาแล้ว
เออกำลังกำลังวิ่งเข้าวง ดูดิมันติดแดงเฉยเลยชุด ติดเป็นน้ำกระเจี๊ยบเลย